เอาละฮะกลับมาพบกับผมลาละคอกับ Tomb Raider เนโกชิทุยไม่ใช่กับผมเนโกชิกับ Tomb Raider ฮะตอนนี้ลาละคอของเราได้เดินทางออกมาจากเสาสัญญาณที่สัญญาณวิทยุโทรทัศน์นะครับเพื่อจะกระจายสัญญาณเรียบร้อยแล้วแต่มีคนมาช่วยเหลือแต่ว่าต้องสร้างอะไรที่เห็นได้นะครับซึ่งคอยว่าเครื่องบินจะมารับนั่นเองฉะนั้นผมก็เลยขึ้นเดินทางมาเรื่อยๆจนมาเจอกับที่นี่ครับก็ตอนนี้ลาล่าสามารถจุดไฟได้เองครับ เนี่ยดีหล่อฮะหล่อหล่อและดูดีมากกำ ต้องมีทางให้เราไปฮะอ๋อทางนั้นสินะ ได้ครับ แล้วเมื่อกี้อะไรแบบ อ๋อมีกล่องไม่บอกไม่รู้นั่นเนี่ยโอเคไปต่อ ธนูฮะ นี่เป็นทางที่เรามานะก็หลังจากเราอันนั้นคืออะไรวะ หลังจากเรามาจากเสาสัญญาณวิทยุครับเราจะมีทางเชือกลงมาเอง ก็ที่ผมตัดไปนะตอนนี้ก็จะ เอาเวนละ เวนกรรมกำแบ ดูดีแม่งก็ตกเอาใหม่ฮะ เอาเชดเด้ เชดเด้ เอาใหม่ครับไปใหม่ อ๋อต้องดูรักษา balance ด้วยนะ ไป ปึ๊บ เอา แล้วกูต้องไปทางไหนโอ้โห ลาล่าบินได้ฮะ น่าจะไปทางนี้แหละมั้ง ไปทางไหนนี้อ้าวกำเริ่มจะงงนะอ๋อน่าจะทางนี้แหละ เปิด ฉันลาลาขอบเลยเว้ย ไม่เปิดให้เราอีก อ๋ออ้าวทางนั้นหรอกเหรอ แม่งก็ไม่บอกกันตั้งแต่แรกฮะ แรกแรกก็ต้องเปิดแก๊สฮะ อ้าวน้ำทะลักนะ น้ำใครมาฉี่ อ๋อตรงนี้แล้วก็จุดไฟให้มันระเบิด <laughs> เมื่อคุณขับรถลงไปในทุ่งข้าวสาลี และมีอุกกาบาตตกลงมาในนั้นจะเกิดเป็นโกโก้คันครับเอาไม่ใช่แล้วเสียงไปตลอดแล้วตอนนี้โกโก้คันครับไปแล้วกูวิ่งนี่ โอ้ยประทัด what the fuck motherfucker damn dude อยู่นี่ damn dude เอาอยู่ดีๆแม่งเครื่องบิน No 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 ก็คืออยู่ดีเครื่องบินช่วยเหลือที่มาช่วยครับก็ตกแล้วก็ รู้สึกเมื่อกี้ถ้าเกิดผมฟังไม่ผิดนะมันมีซับไตเติลขึ้นคำว่า in Japan พี่เชี่ย เอาแล้วไงภารกิจปกติไม่มีให้กูเล่นหรือไงฮะไม่มากูเล่นหลบยังกับเป๊ปซี่แมนนะเนี่ยเป๊ปซี่แมน เป๊ปโอ้ย นั่นไงจริงๆด้วยภารกิจดีๆมึงไม่มีให้กูเล่นไม่กูเล่นแบบเป๊ปซี่แมนเป๊ปซี่แมน โอ้ลาลาคอป Tomb Raider อุ้ยแรงหนามทั้งนั้น ตรงกลางแล้วกันฉันชอบตรงกลางอุ้ยขอสอง เอาแล้วไงวิ่งอู้ โอ้ย โอเคครับขอลำดับความคิดเมื่อกี้หน่อยก่อนก็ คือระหว่างที่เกิดฉากเมื่อกี้ผมเห็นซับไตเติลหนึ่งเขียนว่า in Japanese แล้วก็บอกว่า no one leaves นะว่าไม่มีใครออกจากที่นี่ได้นั่นเองก็ ผมเดาว่าน่าจะมีภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาครับ Help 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 ช่วยด้วย
The pilot.
มันนักบิน นี่นะ
I have to get to him.
ต้องไปช่วยซะแล้วล่ะ โอเคฮะ แหมให้ตายเถอะ Swing to the banner ฮะ วิว YOLO วู้ อาจารย์ โว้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  ไปแล้ว เอาโอ้ยลาล่าแม่ง เมฟขิง ขึ้น ขึ้นฮะขึ้นนะ high ground วันนี้ high ground น่าจะดีกว่าตอนนี้มันขึ้นที่สูง วู้ วู้ ขึ้นฮะ วิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยวิ่งวิ่งไม่หยุดแล้ววิ่งไม่หยุดกระโดดเนี้ยลาล่าจ๋า โดดครับไปแล้วโอ้เสียงไปอีกแล้ว เอาโอ้โห ก็ดี เอารอดอีกไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้ยไปแล้วไปต่อฮะโอ้ต้องมา โว้โห ได้ เฮ้ยเสียงปืน อะไรวะ ถอยไป ถอยไป อย่าเอาไอ้นักบิน มาเข้ามา โอเคฮะผมจัดการ เชียร์นักบินเชียร์นักบิน เหยียบหน้าตายเพราะโดนลาล่าเหยียบหน้าครับไม่ใช่ตายเพราะโดนกระสุนปืนไม่ได้ตายเพราะโดนคนโดนแทงนะฮะ อันนี้คืออะไร โอ้โหเมื่อกี้สัญญาณวิทยุมาลาล่าเลยรีบกดปิดนะฮะ โอ้โห มี skill point 1 อันขออัพหน่อยละกันนะ
I can't get it out of my head. A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane.
ก็คือลาล่าตอนนี้พยายามจะบันทึกไดอารี่นะบอกว่า
It's not rational. You know it's not rational, Lara.
อยู่ดีๆแม่งเ ครื่องบินมาแล้วบึ้มเกิดเป็นโกโก้ครันนะไม่จบ
There must be some explanation.
โกโก้ครันอีกเหรอวะ
I just don't know what it is yet.
มี Extra reward from food cash นะฮะ ก็ โอเค ผมมาเล่นสายปกติก็ได้วะ ammo capacity ฮะ เก็บกระสุนได้มากขึ้น โอ้โหก้นใหญ่ขึ้นนั่นเองไม่ใช่แล้วทุย ก็คือเป็น skill ที่ทำให้เราเก็บกระสุนได้เยอะขึ้นเกียร์อัปเกรดได้อีกแล้ว เอาละอัพอะไรดีวะ ธนูอัพหมดแล้ว อุปกรณ์ แอกเราเขาเรียกว่าเกียร์ฮะงั้นเราอัพปืนสั้นต่อดีกว่า ปืนสั้นเรา หล่อฮะ กดเมาส์กลางเพื่อ activate bolt fire เพิ่มaccurate ครับปึ๊บ แล้วก็อีก200เหรอ นี่มีเท่าไหร่วะ ตอนนี้มีอยู่660นะ ไป โอเค ไป
Lara!
ลาล่า
What the hell happened?
เกิดอะไรขึ้น
This storm,
มันเป็น พายุน่ะ
it came out of nowhere.
อยู่ดีมาจากไหนไม่รู้
These clouds, they just
อยู่ดีเมฆก็มา เครื่องบินก็เลยตกครับ
surrounded the plane.
Lara, listen.
ลาล่าฟังนะ
I saw the crash from here, so you must be close to my position.
ฉันเห็น นะ
Just get back here safe.
มันอยู่ ใกล้กับฉันมากเลยนะ รีบกลับมาเถอะ
All right.
โอเค โอเค
On my way.
กำลังไปละ ก็เราจะไปรวมกลุ่มกับรอสนะครับ เพื่อ ฮะ เฮ้ยจะปัก อยู่ตรงนี้ เชี่ย มึงมาสวยๆก็ได้ฮะ กดยิงฮะ โอเค โอ้จะปัก โอ้จะปัก รู้สึกว่าจะมี what the fuck เยอะเกินไป เอาอะไรเนี่ย เชือกกับธนูครับ เกิดเป็น รวมกันเป็น พี่เสือโทนี่ กดเมาส์กลาง พี่เสือโทนี่ ดึง โอ้ย อย่างนี้เลย อ๋อ ตรงนั้นมี ดึง พี่เสือโทนี่ เอาไม่ใช่ฮะ แล้วทำไมผมต้องพูดพี่เสือโทนี่วะ ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตัวเองอะ เพราะมันเกี่ยวอะไรกับพี่เสือโทนี่
There's got to be a way up.
อ๋อ อ๋อ คือตอนนี้เริ่มจะเซียนนั่นเอง นั่นอะไรอ่ะ เป็นถังครับ เป็นไหหม้อดินนั่นเองครับ ก็นะ โอเค เริ่มจะเซียนแล้วมั้ง นิดนึงก็ดีปะ โอ้ย มีกล้อง อีตาดี เป็นสีแก่ตัวจริงๆเลย ปึ๊บ เราจะขึ้นไปยังไงทีนี้ ปีนได้ปะวะ อ๋อ ต้องน่าจะดึงไมค์พินนะ มานี่ เอา โอเคปีนได้จริงด้วยครับโอ้โหลาล่าเราเมพมาก เมพคลิงไปแล้ว ตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นกับเกมนี้นะคือสามารถยิงสลิงหนังยางได้ตอนนี้ธนูเราจะติดเชือกตลอดเวลาแล้วอยากรู้ว่าจะยิงใส่คนนี่เชือกจะเกี่ยวหัวพันกันหรือเปล่านะก็จะลองดู
That looks like a good spot to hook into.
นี่มันเป็นตำแหน่งให้กับการฮุกอย่างดีเลยนะโพะฮะ จู้ไปละ อันนี้ก็สำหรับใน part ที่เท่าไหร่วะ part ที่8นี้ก็ดำเนินมาซะยาวยืดเยื้อต้องขอบคุณซะเหลือเกินนะโอ้ย ตรงนี้เห็นอะไรแบบๆขึ้นไปก่อนนะ ขึ้นได้มา ขึ้นไม่ได้หรอ ปะโถ ธนูฮะว่าเกมนี้ได้ใช้ธนูเยอะจริงด้วยฮะอย่างที่คาดไว้ ออกมานี่โอ้ยลาล่าเริ่มจะแรงเยอะขึ้นเรื่อยๆฮะเสาแกร่งปึ๊บ ดึง อ๋อกำ ขึ้นไงวะเนี่ย อ๋อ ป๊บป๊บ โอเคขึ้นไงวะเนี่ย จุดจะขึ้นไปยังไงครับ รอลาล่าเราตอนนี้สะอาดแล้วนะ ขึ้นไงวะ มีโอเคไม่ขึ้นแล้วก็ไปดีกว่า ไปเลยฮะพรึบนี่จุดไฟเองได้ครับไฟแช็กส่วนตัว Mountain Village วู้ไล่หนอน อ้าวสวัสดีรถ
I'm really glad you moved.
ดีใจมากที่นายยังเดินได้ นะ
You and me both, girl.
เหมือนกัน
One moment they were fine, the next, there was this storm.
เมื่อกี้มันก็ดีแต่อยู่พอ
It came out of nowhere.
มีพายุมาจากไหนไม่รู้อะ
Your fault, Lara.
ไม่ใช่ความผิด ของเธอหรอกลาล่า
I called them here, Roth.
ฉันเรียกเขามา
We'll find another way.
เราต้องหาทางอื่นนะ ไม่ดี
Another pilot.
นี่เป็นผู้ช่วยนักบินนะ
Hello? Hello? Can you hear me?
ฮัลโหล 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 ฉันบาดเจ็บมากเลยตอนฉันตกอะต้องการความช่วย เหลือด่วน
Captain Jessup, do you read?
ฉันให้สัญญาณควันไว้แล้ว
Damn it, he can't hear me. I have to get to him.
No.
His signal's just over there.
We've got our own people to worry about.
เรามีคนให้ เราเป็น
We need to regroup as soon as they find Sam.
ห่วงนะ ไม่ต้องไปหรอกนะ เรา ยังต้องหา สแหมอยู่นะแซมครับไม่ใช่ส
I can't just leave him out there alone. I need to get to him.
แหม มันต้องไป
Sometimes you've got to make sacrifices, Lara.
บางทีเราก็ต้องสละ
You can't save everyone.
ยอม สละนะ เธอช่วยทุกคนไม่ได้
I know about sacrifices.
หรอก ฉันรู้
No, you know about loss.
นะ
Sacrifice is a choice you make.
คุณรู้แต่ การสูญเสียแต่คุณไม่รู้การเสีย สละ
Loss is a choice made for you.
I can't choose to let him die, Roth.
การสูญเสียมัน เป็น ทางเลือกที่เลือกมาแต่การเสียสละมันเลือกได้ฮะ โอเคเริ่มจะเป็นหวัดนะฮะ ก็ part นี้คงจะยาวหน่อยนะเพราะว่าเราคงจะไปช่วยอีหมอนั่นให้เสร็จนะฮะก็รู้สึกว่าจะเจอ what the งานงอกฮะ what the พลาดมันนึงกดผิดต้องกดเมาส์กลางฮะ จู
This hut looks clear. We ain't gonna find anyone up here.
ผมก็ยังว่าอยู่ผมจะดีหรือถ้า เกิดผมไปเงียบๆ
You're probably right, but we got orders.
ครับ มันต้องมีคนโอ้โหยกี่คน ครับให้ทาย
I'm gonna head down and join the others at the plane.
โอ้มันมาก่อน มา 3 แล้วเนี่ย
You keep checking these ruins.
เดี๋ยว double kill ก่อน
Yeah, I'll get right on.
เอาเฮ้ยเชี่ย
I need help!
เชี่ยไม่อยู่ดีๆเห็นกูอีกสัตว์ตาดีไปแล้วนะมึงแอนตูดเหรอ แควกแควกนี่เก็บกระป๋องอะกระป๋องโค้กนั่นเอง กระต่ายครับเก็บทุกอย่างกระต่ายมัน
Anyone out there?
เฮ้ยใครตรงนั้นอะลอสหรือเปล่า
Roth?
I'm here, Reyes.
ใช่ตรงนี้เลเยส
What's your situation?
เลเยสนะ
We followed a group of men to some kind of
นะครับอะไรต้องนะครับด้วยนะ
city. This place is insane, Roth.
เจออะไร เอ่ยมาดูกัน
What the hell are they doing here?
A kind of more.
โอ้ผมจะบอกว่าผมเล่นเกมนี้ผม
I don't know,
ได้อารมณ์เดียวกับ
and I don't think I want to know.
Far Cry นิดๆนะฮะแต่ว่า รู้สึกเกมนี้ผมจะ
Any sign of Sam or Whitman?
สบายกว่านะ Far Cry มันเป็น
Nothing yet.
First Person เนอะผมไม่ค่อยถนัดเรื่อง
Are you with Lara?
First Person เท่าไหร่นะตอนนี้
Yes. We'll be
พอมาแบบนี้ก็ เลยอ๋อรู้สึก
heading down the mountain soon to meet up with you.
ดีจังเลยนะได้ เล่นเกมแบบนี้นะโอเคไป
Okay. We'll try to get in a bit closer.
เราต้องช่วย นักบินคนนี้ให้ได้ครับเป็นผู้ช่วยนักบินนะคือชื่อว่า
Keep this channel open.
co-pilot นะก็ช่วยได้ก็ดีนะโอเคไปไงวะไอ้เราสามารถลงตรงไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดเรากดชิปนะกระต่ายตรงนี้มีอะไรเอาให้ลงไปอีกทีนึงแต่เราคงจะยังไม่ลงครับเราต้องสำรวจให้เสร็จก่อนมันยังมีเวลามาสำรวจอีกเหรอครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องไปช่วยผู้ช่วยนักบินตรงนั้นนะ
There's the signal.
ขึ้นไงดีวะอ๋อมีไงนี่อยู่โอ้จูฮะไปจวบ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 ก็คือตอนนี้ทาร่าของเราจะไปหาสัญญาณสีฟ้านะครับโอ้โหควันสวยวิวสวยจริงในเกมนี้ไม่เสียดายเลยนะที่ซื้อมาเนี่ยกดชิปเพื่อลงนะโอเคกระโดดอีอ้าวอีดิอีนี่กระโดดอีกระโดด
Come on, we gotta get back. Shut up and let me finish.
เงียบไปโอเคฮะช่วยให้เงียบทันนี้แหละเดี๋ยวนี้เลยทันทีมึงฉี่เหรอขอล้วงหน่อยเอาไม่ใช่ฮะ <laughs> โหฮะหายไปหลับไปไปหลับโอเคโพะฮะทุกอย่างไปด้วยความเร็วสูงนะตอนนี้ผมเริ่มจะเซียนนะโอ้โหฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมาอยากตกน้ำลงไปสักทีจังเลยนะน่ามีของให้เก็บด้วยแต่เป็นว่าเรายังไปไม่ได้ครับเราต้องทำภารกิจ quest ของเราให้เสร็จก่อนนะ Secret Tomb nearby เอ้า งานงอกกูต้องเข้าไปใน tomb อีกเหรอเนี่ย โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยนักบินก่อน ไม่งั้นมันคงจะลำบากกันน่าดูเลยทีเดียวนะ นักบินต้องมาทางไหนวะ นี่ปะวะ มันทำหลายอันได้ปะวะ เยี่ยทำหลาย เอ้า เชือกขาด เคลียร์อันนี้ก่อนแล้วกัน โมะฮะ จุดไฟ ที่มานี่ไม่ใช่อะไรครับ มาเพื่อจุดไฟเองนี่ไฟแช็ก แงบ เรียบร้อย ไหนต่อดี ร้านมีหม้อครับ ไม่อยากผมไม่ไปหม้อแล้วกัน จะเสียธนูฟรีๆหลายดอกกันเหมือนกันนะ ถ้าไม่มีธนูนี่ลาล่าคงจะง่อยพอตัวนะฮะ ตอนนี้ผมจะยังไม่สำรวจอะไรนะ เพราะว่าจะรีบจบครับ ก็นะ คงจะ
I have to get over there.
ฉันต้องไปที่นั่นให้ได้ โอ้โหย แต่ลมมันไม่ให้ไปแน่ๆเลยวะ ไม่เป็นไรครับ ลาล่าเรา อาจจะ งานงอก เติม จะไปหรือกลับครับ โอ้ไปแล้วรีบแล้ว ชิดในครับ ชิดใน ถึงไหม ถึง ลาล่าก็กด E ใช่ไหม รู้แล้วเราต้องกด E อ่ะ นี่ เมพเทพพอตัวนะ ก็พอใช้ได้นะ อุ้ย แขนมันแผล ถึงละ
Captain Jessup!
กัปตันเจซุป
Where did he go?
มันไปไหนแล้วนะ กัปตันเจซุปน่าจะโดนจับไปอะผมคิดว่าน่าจะไม่รอดนะฮะ ก็จะได้เจอไหมกับตรงกัปตันเนี่ยฮะ จุดแป๊บ อ้าว จุดไม่ได้ โอเค
Hey, Lara. Roth told us about the plane.
ลาล่า
Don't worry, there's got to be another way off this rock, right?
ลอสบอกเรา เกี่ยวกับเครื่องบินแล้วนะ เราต้องมีทางอื่นมา
I hope so. Any sign of Sam?
ตอนนี้ฉันต้องการ หาแซมแหละ
We tracked her to some old Japanese palace.
I don't like the sound of that.
เรา เห็นรู้สึกว่าจะ ไปที่วัดญี่ปุ่นอันหนึ่งนะ
Hey, don't worry, she's probably just, sightseeing.
ฮะ เคนก็แค่มองเห็น
You're a terrible liar, Alex. You have to be careful in there.
นายต้อง ระวังตัวนะ
Good luck.
มันแย่มากเลยในโทมทั้งหลายแหละ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ผมคงจะหาอีกระตันเจซอฟไม่เจอหรอกผมคงจะ พักกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ recurve bow แล้วมาอัปเกรดก่อนนะ ก็จะมาใส่ skill ไปที่ survival นะฮะ ผมอยากเป็นสายธนูเกียนนะไม่ใช่ Accomplish Killer Dirty Trick แล้วก็ มีเกี่ยวกับการอยู่รอดนะ ซึ่งผมScavenger Scavenger คงไม่อยากเอาเท่าไหร่นะ อัพมาก็ได้วะ อัพมานะครับ แล้วก็ไปที่ โอเค Harden Skill ตอนนี้เราโหดขึ้นแล้ว แล้วก็มาที่เกียร์อย่าเพิ่งลุกดิ นั่งก่อน นั่งก่อนใจเย็นแล้วล่ะ แล้วก็มาที่โบนะฮะ เราจะอัปเกรดธนูเราต่อฮะ ก็จะ มีอะไรมาโอ้โหธนูสวยขึ้นเยอะเบย มีอะไรอัปเกรดบ้าง250 250 250มาซื้อแม่มเลย Key Ring Trigger โอเค Key Ring Trigger คืออะไร Ring Trigger เพิ่ม Firing Rate นะฮะ ก็ มา เอาดูธนูใหม่หน่อยเถอะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้กับ part ที่เท่าไหร่วะ part 8แล้วมั้งเพราะว่า มันคงจะอีกไกลก็เลยจบแล้วกันครับสำหรับ ติดตามกันต่อด้วยนะ ไม่ <laughs> ติดตามนี่โกรธนะเอ้ยไม่ใช่ฮะขอโทษนะก็ ยังไงก็ขอบคุณนะที่ติดตามมาถึงจนถึง part ที่8กันเลยทีเดียวก็ สำหรับตอนนี้ก็บานแจ้ไลค์ช่วยไลค์ด้วยกันชอบก็ไลค์ใช่เอ้ยชอบก็ subscribe ทุกอย่างเลยบานแจ้สวัสดีฮะ